ต้องถามเลยคุณคุณคุณเอาทำท่านี้ใช่แน่นอน
สายมูไงคะ
สายมูหรือเปล่ามูเตลูอะมา
สายมู เออ <laughs>
บางคนก็จะบอกว่าเออไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้แต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยเวลาคนบอกว่าทำแบบนี้มันจะดีเราก็แบบฟังไว้ทำไปมันก็สบายใจ
ค่ะ อา
อย่างช่วงที่ผ่านมาต้นเดือนพฤษภาคมเนอะมันจะมีวันที่ห้าเดือนห้า
อา
นอกจากเราจะช้อปปิ้งกันแล้วเนี่ย
เพลินเลยอะ
มันเป็นวันที่ราหูเปลี่ยนค่ะคุณขา
ย้ายใช่ไหม ย้ายเข้าออกเออ
ใช่มีการย้ายเข้าย้ายออกดวงมันจะเปลี่ยนในแต่ละราศีนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาก็เลยจะต้องไปไปไหว้ไปแบบเหมือนถวายของดำเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นใช่
แปดอย่างอะเนาะ ตามความเชื่อ
อะ ไปดูภาพกันหน่อยค่ะว่าคึกคักขนาดไหนนะคะเป็นภาพบรรยากาศค่ำคืนที่บริเวณเทวาลัยพระพิฆเนศตรงสี่แยกห้วยขวางนี่แหละ
ค่ะ โอ้โฮ คนเยอะ
ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติมากันเลยค่ะนี่ล้นเลยนะนัดนัดกันมาต้องช่วงเวลานี้ตอนกลางคืน
ค่ะ เลยออกมายันถนนเนาะ
ใช่
เออ คนแน่นจริง
แล้วก็จะต้องมีของดำนะคะสำหรับการมาไหว้พระราหูเพราะว่าเป็นความเชื่อไงบอกว่าจะมีทั้งเรื่องดีเรื่องที่ต้องระวังตลอดช่วงที่ราหูสถิตอยู่
ดูดิ ค่ะ โอ
แล้วก็จะมีพวกแบบเหมือน้มาสวดมนต์นะบูชาคาถาของพระราหูเนอะเขาจะเริ่มสวดกันตั้งแต่สองทุ่ม
สองทุ่ม
ถึงตีสองครึ่ง
ยาว ๆไปเออยาวๆไป
ยาวๆไปเลยเนี่ยค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลเนอะก็เลยอย่างที่เห็นภาพว่าคนเยอะมากแน่นจนเลยไปถึงถนนก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดนิดนึงตรงแยกห้วยขืวางกับถนนประชาสงเคราะห์นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารนี่แหละมาอำนวยความสะดวกเนอะเพราะว่าเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้เมื่อสักครู่อาจจะเห็นไปหน่อยว่าจะมีของดำอะไรบ้างมีพวก
ค่ะ อ ม ค่ะ ไข่เยี่ยวม้านะเมื่อกี้มีไข่เยี่ยวม้า
ใช่ไข่เยี่ยวม้าแล้วจะเป็น
ช็อกโกแลตต้องมีเนาะเฉาก๊วยเนาะเออ
ช็อกโกแลต ใช่นี่ตัวจริงนะเนี่ยรู้เลย
ต้องกินเฉาก๊วย ธูปดำอะไรอย่างเงี้ย
ทูบดำ
เคยไปเคยไปอยู่
อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกแบบซุปไก่สกัดอะไรอย่างเงี้ยเออนะของดำต่างๆก็เอาไปไหว้นะคะประชาชนที่มาไหว้เขาก็บอกจริงๆเขาก็มาไหว้เป็นประจำอยู่แล้วเพื่อขอพรนำสิ่งมงคลมาสู่ชีวิตอะไรที่ไม่ดีก็จะได้ออกไปแต่ว่าวันนี้พอมันเป็นวันพิเศษวันสำคัญอะเนาะก็มากันเพื่อที่จะแบบให้ขอพรยอดขายดีๆปังๆนะคะขอให้ได้ตามเป้าแล้วคือเคยมาไหว้พอได้ตามเป้าก็เลยต้องกลับมาอีกนี่ไง
อา อ๋อ ได้ ค่ะ อืม ค่ะ สำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
อ่ืม
เอาลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะเผื่อจะมีเทคนิคว่าต้องไหว้ยังไงถึงจะสำเร็จ
ค่ะ
ปกติอะมาไหว้ที่นี่ทุกเดือนอยู่แล้ว มาขอพรองค์พ่อพิฆเนศทุกเดือนอยู่แล้ว
การเป็นแบบแก้ปีชงอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อัน อันนี้น่าจะมีเพราะว่าเห็นมีมีด้านในด้วยนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าปกติที่มาไหว้ก็คือมาไหว้ทุกเดือน จะมาขอพรทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าได้ตามที่ขอทุกเดือนเลย
นี่ไงเขา
เพราะเขามาทุกเดือนหรือเปล่าเขาเลยสำเร็จ
ไม่ก็พอ พอขอปุ๊บได้ก็เลยไปอีกไปอีกไปอีกอย่างงี้ไงเพราะว่าสำเร็จทุกอย่างใช่
ไวเออก็เป็นความเชื่อเนาะ อืม
อ้าวไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะคะที่พิษณุโลกก็มีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมประชาชนก็ทำเหมือนกันเลยเอาของดำนะเป็นดอกไม้ธูปเทียนของดำหวานข้าวหวานต่างๆไปไหว้พระราหูองค์ใหญ่ที่อยู่ในวัดโพธิญาณแล้วก็มีการสวดคำบูชาพระราหูเนาะ
ค่ะ อืม อืม
อธิษฐานขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปเนี่ยใช่ไหมบางคนเขาจัดเป็นเซตแล้วไงเล็กๆน้อยๆมีข้าวสีดำมีอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าราหูย้ายราศีตามความเชื่อก็ต้องมาไหว้แบบนี้แต่ว่าอีกทางนึงเนี่ยก็เหมือนเป็นการเตือนสติเราด้วยว่าเเวลาเปลี่ยนเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกขณะจิตต้องมีสมาธินี่เดี๋ยวอะไรที่ไม่ดีมันก็จะผ่านไป
ค่ะอ๋อ เนี่ยของดำ อืม ใช่ๆ ๆ ค่ะ อืม เออ คือทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะเนาะเนาะ
ใช่ใช่ ทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานสุขก็อยู่กับเราไม่นานสาธุเอาไปทางนี้ได้ยังไง
ค่ะ เอ๊ะ นี่เหมือนออกธรรมะ <chuckles>
เอาไปทางนี้ได้ยังไงเอาแต่หลายคนอยากรู้ว่าอุ๊ยแล้วพอบอกว่าราศีอะไรต่างๆเปลี่ยนโยกย้ายมันมีผลอะไรกับราศีไหนบ้างแอบกระซิบนิดนึงได้ไหมฉันแอบหาข้อมูลมาว่ามันจะมีผลกับสี่ราศีนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อาจจะเคยได้รับผลกระทบในทางที่ไม่ดีเดี๋ยวพอดวงเปลี่ยนต่างๆแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
รอฟังกรกฎเลยเนี่ย
เอ้ยจะมีไหมอุ๊ยเราราศีเดียวกันเหรอ
อ๋อเหรอ อะไร อ๋อ
แต่ไม่มีค่ะเสียใจด้วย
<laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
มี ราศีมีนนะคะเขาบอกว่าชีวิตจะพบกับทางสว่างแล้วนะคะทุกคนอ่า
ค่ะ เอาสว่าง มีใครมีนไหมคะ
มีใครมีมีนไหมคะอ่าคุณผู้ชมนะคะ
ทีมงานบอกไม่ใช่ อะไรคะ พฤษภมีไหมมีไหม
ฝึกสบเอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวมีหรือเปล่า
ทีมงาน <laughs>
อุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายนะคะหรือว่าจะเป็นราศีกันอ่าถ้าราศีกันศัตรูก็จะแพ้พ่ายแพ้ไปนะคะต่อไปเราจะเจอสิ่งดีๆเป้าหมายดีๆที่ท้าทายเข้ามานะคะหรือว่าจะเป็นราศีกุมค่ะราศีกุมเนี่ยพระราหูจะส่งให้มีพลังมากขึ้นการงานก็จะก้าวหน้าชัดเจนมีแต่โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะสุดท้ายค่ะราศีสิงห์ค่ะราศีสิงห์นะคะก็จะมีความสบายใจมากขึ้นมีลู่ทางในการทำงานได้รับความช่วยเหลือในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ส่วนราศีอื่นๆไม่ต้องน้อยใจไปนั่นแปลว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ประสบเคราะห์ประสบสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ใช่
เราดีเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปนะคะ
เออ ก็บอกว่า สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสจะย้าย อ่า ไปราศีเมถุนธนูอย่าง
อืม
สิบเก้า อ่ะ สิบสาม ไปแล้ว สิบเก้า อย่างเงี้ยนะคะ ดาวเสาร์ย้ายราศีมีน อ่า แล้วก็ราศีกัน คือหลายๆคนก็บอกมันเป็นความเชื่อบางทีทำแล้วมันเกิดความสบายใจมากขึ้นบางคนเวลาแบบเอาของดำอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ อืม
ไปไหว้ไปขอพรอะไรต่างบางคนก็จะแบบเอากลับบ้าน
อืม ใช่เออ
บางคนก็จะแบบเออทำทานต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันแล้วแต่ความเชื่อเลยเนี่ยนะคะ
มันเหมือนเป็นกุศโลบายว่าเราก็ตั้งใจว่าโอเคต่อไปเราจะแบบระมัดระวังหรือทำความดีหรือมีความขยันขันแข็งอะไรแบบนี้ถ้าเราไหว้แล้วก็อยู่เฉยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนาะ อืม เออ ไม่ทำมาหากินเงินในกระเป๋าก็บอกมานะคะ <laughs>
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีนะคะเอ อ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ